สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถกระบะรถ PPV มือสองนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับ ในส่วนของตัวรถ Toyota Fortuner นะครับที่จอดอยู่ในโซนพร้อมขายตรงนี้นะครับ อาจจะมีไม่เยอะนะ แต่ว่ามีน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับรถทุกคันที่นี่นะครับ เรามีการตรวจเช็คสภาพให้นะครับ แล้วก็มีการ warranty ให้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะครับผมก็เป็นตัว Toyota Fortuner นะครับที่ยังว่างอยู่ราคาถูกด้วยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ได้รถปี สองพันสิบสอง ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลพอดีเลยนะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กับอีก หนึ่งร้อย กิโลนะครับ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับ สี่แปดเก้า นะคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ ผ่อนก็อยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งประมาณสักหมื่นหนึ่งเนาะเพราะว่าคันนี้เขาเป็นปีลึกนะครับ ถ้าเกิดว่าปีใหม่นะถ้าเกิดว่าปีใหม่แล้วราคาเท่านี้นะครับ มันจะผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ จะผ่อนอยู่ประมาณสักเก้าพันแต่คันนี้พอเป็นรถปีลึกอะครับ แล้วเราจะผ่อนเนี่ยนะครับเขาจะมีในเรื่องของดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้นนะ ยิ่งรถปีเก่าดอกเบี้ยยิ่งสูงนะครับ อันนี้หลายๆคนหลายๆท่านก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ แต่รถสภาพสวยนะครับ ใครที่แบบว่าตัดสดได้นะ ผมยินดีเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้รถที่คุณภาพสวยนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะ สี่แปดเก้า นะครับ รถพร้อมใช้ได้สีดำนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะ แสนแปด นะครับสำหรับรถปีนี้เนาะนะครับ นี่ภายในก็ได้สีครีมนะครับ ได้เบาะสีครีมแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ครับ นี่ภายในก็ค่อนข้างโอเคนะ แทบจะแบบว่า เอ่อ สภาพมันสวยมากตัวนี้นะครับ แบบว่าไม่โทรมเลยนะ นี่คุณดูดิภายในนะครับ เบาะทุกอย่างนะครับ สภาพสวยนะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ นี่นะ เครื่องยนต์ช่วงล่างทุกอย่างนะครับ เราเช็คแล้วก็เราแก้ไขให้หมดนะครับ เราทำให้หมดนะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถทรงสวยๆนะครับ ทรงสวยๆนะ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรครับ นี่ ตัว V นะ สภาพสวยเลย ล้ออะไหล่ทุกอย่างมีให้ครบเลยนะครับ ใครที่แบบว่าสนใจคันนี้นะครับ รถยังว่างอยู่นะ คุณสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ อ่ะ ไปที่คันต่อไปกันนะครับ มาดูคันสีขาวกันบ้างนะครับ ห้าสามหกสาม นะครับ คันนี้นะ ก็ได้ตัว Leader นะครับ ได้ตัว Leader อุปกรณ์ฟังก์ชันทุกอย่างอะไหล่ทุกอย่างมีครบนะครับ ได้ช่วงล่าง เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอดูช่วงล่างนิดหนึ่งนะครับ อ๋อ ช่วงล่างเดิมนะครับ ผมนึกว่าช่วงล่างเขาแต่งมานะ ก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าคันนี้นะครับ ภายในเขาเป็นยังไงกัน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับได้ตัว Lead ฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมดูผิดเหรอ นะ ขอโทษทีนะ ขอโทษทีนะครับ Legender นะครับ ขอโทษทีนะ เมื่อกี้อ่านผิดนะครับ พอดีเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนะครับ ก็เลยเบลอๆนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตัว Legender นะครับ ได้ตัว Black Top สองจุดสี่ นะครับ คันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับ ป้ายแดงก็เกือบเกือบล้านแปดแหละนะครับ ล้านเจ็ดกว่านะ ได้ตัว Black Top ด้วยนะครับ นะ Black Top ก็เพิ่มเงินไปอีกนะครับ Leader ครับ หน้าตาสวยเลยนะ ได้ไฟที่แบบเอกลักษณ์ของเขาเลย ถ้าเป็น Leader จะอีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเป็น Legender ก็จะได้ไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น จี อาร์ ก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่า จี อาร์ ไม่ค่อยเข้านะของผมไม่ค่อยมี จี อาร์ นะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรถหน่วยงานหรือเป็นรถบ้านนะครับที่แบบเราขาดเข้ามารถบุคคลอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็ไม่ค่อยมี จี อาร์ เนาะส่วนมากจะเป็นรถอ่า Leader หรือว่า Legender ประมาณนี้แหละนะครับสภาพสวยครับได้สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนี่เป็นรถสภาพเดิมนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็มาสี่ปีกว่านะครับรถมาสี่ปีกว่านะครับคันนี้ตรวจสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับช่วงล่างเดิมนะครับแต่ว่าช่วงล่างเดิมของเขาเนี่ยก็เป็นช่วงล่างที่ปรับจูนมานะครับเฉพาะเฉพาะตัวเลยแหละนะครับภายในนะครับนี่ได้สีดำแดงแบบนี้นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับมีตัวพรมนะครับนี่ตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรองกันฝุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดปุ๊บนี่ตรงนี้ก็มันจะมีอ่าแอร์เย็นๆเป่าตรงนี้นะครับสามารถที่จะวางแบบว่าเอ่อกระป๋องน้ำอัดลมหรืออะไรเงี้ยนะครับนะได้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยก็ หุ้มหนังนะครับสภาพสวยนะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อมือถือต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ที่วางแก้วนี่คุณดู ครบเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้รถปีใหม่ๆเนาะนะครับนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับแผ่นสครับเพจตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับในเรื่องของสติกเกอร์เลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้า kick sensor ทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วนะครับนะหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นะประมาณ หมื่นเก้าพัน ปลายๆอ่ะตีผมว่า สองหมื่น แล้วกันนะครับนะประมาณ สองหมื่น นะส่วนคันนู้นก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะครับคันนี้ประมาณ สองหมื่น นะ ได้รถปีแบบห่างกันแบบ คนคนละเรื่องเลยคนละเจนกันเลย นะครับใครได้อยากได้โฉมใหม่ก็มาจัดคันนี้ได้เลยนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทครับประหยัดไปจากป้ายแดงประมาณสัก หกแสนกว่านะประมาณหกแสนกว่านะครับแล้วก็มาที่คันนี้กันบ้างนะครับคันนี้เป็น อ่า สองจุดสี่ วี อ่า สองจุดสี่ วี นะครับราคาแปดห้าเก้านะราคาย่อมเยานะครับ รถปีสิบเก้าไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่ง นะรถปีสิบเก้านะครับป้ายทะเบียนไม่แน่ใจว่าต้องคืนไหมหรือว่าแค่เปลี่ยนเฉยๆนะครับคันนี้งองูจอจานหกสามหกนะครับรู้สึกว่าจะเคยรีวิวไปละนะครับสภาพเนี่ยต้องบอกว่าสวยกริบเลยนะครับได้รถเลขไมล์น้อยด้วยนะครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับว่าตัว V เนี่ยเขาจะแตกต่างกันไหมกับตัว Legender ตัวเมื่อกี้นะครับใครที่แบบว่าชอบความคลีนเนาะอยากได้รถที่แบบสไตล์คลีนนะครับนี่คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีคุณสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะใครที่แบบว่ามีรายได้นะครับประมาณสัก สามหมื่น นะคันนี้ก็น่าจะผ่อนประมาณสัก หมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับก็รายได้ สามหมื่น เป็นสองเท่าเนาะคุณออกรถคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับคุณได้รถสภาพเดิมๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับนะการการใช้งานต่างๆนะครับผมได้ไปลอง test อยู่ นะครับคันนี้นะได้ไปลอง test ลองขับขี่แล้วนะครับช่วงล่างทุกอย่างนะอยู่ในสภาพกริบมากนะครับดีมากแน่นมากเครื่องยนต์แน่น firm มากๆเลยนะครับได้เบาะนะครับคุณดูดินะได้เบาะสภาพสวยกริบนะครับตรงนี้นะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาแค่เขาเก็บงานก่อนนะครับอันนั้นเดี๋ยวต้องเก็บงานนะจุดไหนที่ต้องทำต้องแก้ไขนะครับเราทำให้หมดนะก็คือลูกค้าจะได้รถนะครับที่แบบว่าสภาพพร้อมใช้นะไปใช้งานนะครับนี่คุณดูตัวเบาะดินะครับนะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับตัวถังรถนะครับนะตรงอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูสักคันหนึ่งแล้วกันนะนี่คุณดูนะจะมีแค่แบบว่าพวกคราบที่แบบเอ่อคราบเลอะดินโคลนอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆฝุ่นอะไรเงี้ยนะครับนะแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัวถังเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพเกรด A นะครับสภาพเกรด A เลยนะครับด้านข้างนะครับตรงนี้ก็ไม่มีชนมาเช่นกันนะครับนี่นะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสภาพสวยกริบเลยอยู่ครบนะครับแล้วก็ตรงเสา B นะครับตรงนี้ก็ไม่มีรอยเฉี่ยวชนมาแต่อย่างใดนะครับสภาพในส่วนของเหลี่ยมสันนะครับคมกริบเช่นกันนะครับนี่นะได้เบาะสีน้ำตาลเมล็ดกาแฟนะครับแล้วก็ด้านในนะครับ ในส่วนของด้านในอย่างที่บอกนะแผงประตูตรงนี้เดี๋ยวให้เขาทำนะครับอาจจะไปเก็บในเรื่องของไม่แน่ใจว่าเครื่องเสียงหรือเปล่าหรืออะไรนะนี่นะครับด้านในก็ประมาณนี้นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดเลยคุณดูดินะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะสภาพสวยกริบเลยนะครับวันนี้เสียงผมอาจจะเบานิดนึงนะต้องขออภัยด้วยพอดีผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับก็เอ่ออาจจะเหนื่อยเนาะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับใช้เสียงเยอะก็ไม่ค่อยได้นะครับเดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วที่จอดอยู่โซนนี้นะครับในเรื่องของเอ่อ Fortuner นะครับได้สีดำนะครับเป็นตัว Leader อันนี้ Leader แท้ละนะเมื่อกี้ Legender นะอ่านผิดนะครับคันนี้ได้ Leader นะครับอ่าปียี่สิบสองไมล์ห้าหมื่นนะครับราคาหนึ่งล้านก็อีกห้าหมื่นบาทนะครับคันนี้ก็ประหยัดไปประมาณสักประมาณสักสี่แสนได้นะมาสี่แสนนะครับได้ตัว Leader นะครับได้รถสภาพเดิมนะครับสีขาวไอ้สีดำแบบนี้นะครับนี่สีดำยังหล่อเลยคุณดูดินะครับเงากริบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันนะครับว่าภายในนะครับจะแตกต่างกับตัวสองคันสามสามคันที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับภายในนะครับคันนี้ได้สีดำนะครับได้เบาะสีดำได้โทนสีดำนะครับหลังคาก็เป็นสีครีมแบบนี้นะครับแบบธรรมดาสีครีมนะภายในค่อนข้างโอเคนะครับกว้างขวางอยู่แล้วนะรถมันไซส์ใหญ่เนาะแล้วก็พวงมาลัยนะครับก็เป็น multi function นะครับ cruise control ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็ควบคุมในเรื่องของจอ entertainment ต่างๆนะครับนะใช้งานได้ปกตินะครับมี paddle shift ให้ด้วยนี่คุณดูดินะครับได้ได้ paddle shift มาแล้วนะไมล์ห้าหมื่นนะครับนี่ไมล์ห้าหมื่นแท้ๆเลยนะครับนะไม่มีการกลับการกรอไมล์นะครับตรงอ่าแผ่นเกียร์ตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะสภาพสวยเลยนะครับรอยขีดข่วนแทบไม่มีนะรถใช้งานมาน้อยนะครับไมล์ห้าหมื่นนะอ่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะลูกค้าบางท่านก็สงสัยนะบางทีแบบว่าทำไมรถไมล์น้อยจังเขาทำไมเอามาแบบว่ารีบขายกันจังเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับกับเอ่อที่มาที่ไปนะว่าทำไมลูกค้าถึงเอ่อทำไมคนขายเขาถึงเอามาขายให้หรืออะไรเงี้ยนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ หน้าหลังขึ้นลงนะครับ นี่ขึ้นลงนะ นี่ นะครับ ขึ้นลงต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้ ผมว่าสีนี้ก็สวยนะ ได้สีดำแบบว่า มันมันโคตรหล่อเลยอะนะ มันเท่มากนะครับ ตัวนี้นะ ด้านหลังนะครับ ก็ กว้างขวางครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของตัว ที่เป็นแบบว่าเสียบปลั๊กอะครับ แบบนี้มาให้ด้วยนะ มี power outlet ครับ นี่อยู่ตรงนี้ให้อีกหนึ่งนะสำหรับที่แบบว่าใช้งานชาร์จแบตด้านหลังเนาะเขาก็มีตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานสะดวกเลยนะครับ นี่ เอาไว้หิ้ว แต่ว่ามีถุงหิ้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาแขวนตรงนี้ได้นะ เบาะสภาพสวยครับนี่ไม่มีฉีกขาดเลย นะรถสวยน่าใช้นะครับ ใครที่แบบว่าสนใจเนาะอยากเข้ามาดูรถนะครับ ร้านผมนะครับ ชื่อว่าร้านเพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะครับ รถสวยทุกคันนะครับ ผมคัดให้ทุกคันนะ ใครที่แบบว่ามาแล้วนะครับ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่าสนใจ Fortuner แหละอยากได้สีขาวนะครับ ช่วยคัดให้หน่อยนะ เอาแบบเลขไมล์น้อยสุดนะครับ ที่มีอยู่หรือว่าราคาดีสุดที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ ช่วยดูให้นะครับว่าเป็นคันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูด้วยนะว่าคันไหนมันติดจองหรือว่าไม่ติดจองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาดูกันคร่าวๆเนาะหลายๆคันนะครับสัก สามสี่ คันนะครับ วันนี้ก็ไปได้ประมาณนี้นะครับ ก็สิบนาทีแล้วนะครับ เอ่อ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถ สามสี่ คันนี้ แล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับนะรบกวนกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ